สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ เรามาตกปลากันที่ คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ก็ซ้ำหมายเดิมนะครับ หมายที่เคยลงที่เคยได้แบบกระชังแตกไปแล้วนะครับ ก็วันนี้ เราจะมาตกแบบดิบๆเลยนะฮะ นี่ฮะรำ แล้วก็ขนมปังนะครับ สูตร1 นาทีนะครับถุงละ20 บาทนะ2 ถุง40 บาทนะครับ เพราะบางครั้งนะครับ เราไปตกปลานะครับ ค่าเหยื่อ เราหมดไปกับค่าเหยื่อนี่ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ เราจะมาลองดูว่า ตกแบบ รำกับขนมปังเนี้ยปลามันจะกินดีไหม เดี๋ยววันนี้ เราจะมาลองกันนะครับ ก็ ถ้าเกิดใครมีหัวเชื้อนะครับ หรือว่าเหยื่อที่เหลือจาก ของเก่านะครับเอามาผสมก็น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวมาลองชมกันครับว่ามันจะกินหรือเปล่าครับ ฝากติดตามนะครับ ช่องชายพี ฟิชชิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนผสมเหยื่อก็ ไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ เอาตามที่เรา ถนัดนะครับ ไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ ถ้าเหนียวเกินไปแล้วมันก็จะละลายยากนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ช่องนะฮะ น้าทีมฟิชชิ่งนะครับ น้าทีม Channel นะครับ น้าทีมก็ลงไปแล้วนะครับ ก็จะใส่รำ1 ถุงนะครับ แล้วก็ขนมปังสักครึ่งถุงนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่า มันจะเหนียวไหม ก็ใส่น้ำครับ ถ้ามันเหนียวเกินไปเราก็เติมน้ำเข้าไป นี่ครับ ออกมามันก็จะเป็นสีแบบนี้ คือไม่มีอะไรผสมเลยนอกจากรำกับขนมปังนะครับ ถ้าเกี่ยวเราก็จะเกี่ยว กับมันหมูรสดีของเรานะครับ จะเอามันหมูรสดีไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเบ็ด2ตัวใช้เบ็ด เบอร์ 1นะครับ 0.8 ก็ได้นะฮะ แล้วก็ เม็ดโฟมด้านบนนะครับเพื่อล่อปลา อย่างนี้นะครับ มันหมูอย่างแล้วก็ นี่ครับ จะมาดูตัวดูกันว่าเราจะได้ตัวไหมครับ เดี๋ยวมาตามดูครับ เริ่มกินแล้วครับของผม เห็นไหม โอ้มีน้ำหนักครับมีน้ำหนัก มาดูไซส์ครับ ปลานิลครับ ไซส์สวยเลยครับไซส์สวยเลยครับเหยื่อดิบๆของเรานะครับรำกับขนมปังนะครับ ใส่นี่มาอีกแล้วครับ คันเล็กนี่ถ้าไม่ลงไม่ได้เลยฮะ คันหมานครับ กินต่อหน้าต่อตาเลยครับ ใส่นี่พอได้ครับ แล้วกินแล้ว ลอยขึ้นน้ำมาเลยครับ เกี่ยวท้องนะครับ
ฟาวฟาว
เหยื่อดิบๆเหรออย่างนี้ถือว่านับหนึ่ง
<laughs>
ไซส์นี้ไม่ฟาวครับไซส์นี้ แล้วไม่ดึงต่อด้วยนะ
เยอะ
โอ้นี่ได้อยู่ ไซส์นี้ได้อยู่ครับนี่ ไซส์ปลาเค็ม
ของผมทำไมเงียบฮะ
อีกแล้ว
เออ
เพิ่งลงไปเมื่อกี้เนี่ย
สู้เหยื่อนาทีไม่ได้เลยว่ะวันนี้ โดนหลุมหรือเปล่า
โดนหลุมเปล่าเนี่ย ลงไปยังไม่ถึงนาทีเลยครับ ต่อหน้าต่อตา กินต่อหน้าต่อตาครับไซส์นี้ยังได้อยู่ครับไซส์ปลาเค็ม บรรยากาศนะฮะนี่นะทีม ลงไป6 คันแล้วฮะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้จะเริ่มอีกแล้ว
มืดครึ้มแล้ว
มืดครึ้มแล้วครับบรรยากาศโอ้โห นี่ฮะหมาย สังเกตง่ายๆนะฮะต้น พุทราครับน่านเรียบร้อยครับต้นพุทรา <laughs> ทักไม่ได้เลยฮะ นี่
ของนาทีกินดีแท้
นี่แค่รำกับขนมปังอย่างเดียวนะ
มันหอมหรือเปล่านะ
ไม่ได้ใส่นี่เลยนะลูกยอเลยนะ ใส่งี้เก็บครับใส่งี้เก็บ
สวยงาม
ปกตินี้จะใส่ลูกยอเข้าไปด้วยนะ วันนี้จะลองดิบๆ
ผมไม่ได้ใส่เหยื่อหรือเปล่าไม่กระดิกเลย เอาเลยวะ ปลาเล็ก
อย่าทักอย่าทัก
ใช่ปลาเล็ก โอ้ไม่ติดเนี่ย ใช้ง่าย
โอ้ตะเพียนครับตะเพียนตัวแรกมาแล้วครับ นี่ตะเพียนตัวแรก ของวันนะฮะ ลงไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> กินอีกแล้วครับ
โอ้โห
ของทีมก็ กำลังกินเหมือนกันนี่ครับของทีม เอาแล้วครับคันงงมาเลยครับของทีม
เบาเบา
อยู่ดูไซส์ <laughs>
เบาวิ่ง วิ่งไปตะเพียนหรือเปล่า
เฮ้ยมุดเฮ้ยตะเพียนครับนี
มันห่มู
โอ
มันหมูน้ำแดง้
มันหมูน้ำแดงนะครับได้ตะเพียนมาแล้วของทีม ไซส์กำลังทำปลาส้มเลยครับไซส์นี้
โอ้กินลึกด้วยนะ
ตอนนี้ก็ 10:30นะครับ
โอ้เวลาเร็วเยอะเลย
ยังเงียบอยู่นะครับ กินเรื่อยๆครับตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างสลับกันไปนะครับ แต่ตอนนี้ แดดไม่ออกแล้วฮะ
โอ้ไปถึงนาทีหรือเปล่า
ไม่ถึง
มันตียากนี่
คันยาว
control ยาก ต้นไม้ สวยงาม
ไซส์งามครับไซส์งามอีกแล้ว มันหมูรสดีครับ ตกปลาใครว่าลำบากครับดูนะทีม สบายเกิน <laughs> มีเปลมานอนด้วยฮะ
มีคนโทรเข้าสองสายแล้วไม่รับ แต่รับเนี่ย คนเยอะ
ตกปลาชิวๆฮะอากาศไม่ร้อนครับวันนี้ แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ฮะ
บรรยากาศชิลๆ
ชิลมากครับเหมาะกับการมาปิกนิกนะฮะ
เอาลิ เอาละเอาละ
ตัวเล็กนะครับ ลอยเลยครับ ไซส์สวยๆครับไซส์สวยๆ เหมือนกันวันนั้นผมนั่งนี่แหละนี่หน้านี้แหละเนี่ย ตีเข้าหน้านี้แหละ
เอาละ
ตีไงก็กิน
หมดจะกินก็กิน
โอ้สวยครับ สวย
โอ้ยคันนะ
กินสองคันนะครับแต่ว่ามีให้เลือกนะครับว่าไซส์ไหน ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะ
เรียกเอาคันตัวเล็กนะตัวใหญ่ปล่อย
เอาตัวเล็กไว้ครับตัวใหญ่ทิ้ง
ใช่ตัวใหญ่ปล่อยไป
ลงกระชัง กินสองคันพร้อมกันแล้ว มีไซส์ครับมีไซส์
โอ้ย เข้าตัวเรา ผมไม่ว่า
มีไซส์ครับมีไซส์นี่
แบบนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย
ไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่ ฝ่ามือมิดเลยครับ เอ้ย
เกือบไปแล้ว
อุ้ย
ระวังระวัง
รำกับขนมปังนะครับเกี่ยวกับ มันหมูรสดีนะครับ ก็กินนะครับ
บ่ายโมงไป นอนพักผ่อนหน่อย
เย็นเย็น
ลูกเรือถล่มแล้วนะพี่
นี่ไม่น่าใช่ลูกเกิด
เดี๋ยวให้มันหนีก่อน ตอนนี้ลูกเกิดเยอะมาก
น่าจะไม่ใช่ลูกเกิด มาเชียร์
เฮ้ย ได้อยู่
ยิงได้ครับนี่ยังได้ ไม่ได้เกี่ยวท้องนะครับกินปากเลยนะครับเต็มปากเลย ครับตอนนี้ก็เป็น จะบ่ายโมงแล้วครับดูสภาพอากาศครับ เสียงฟ้าร้องคึมฮึมฮึมฮึม เราจะอยู่ได้ถึงกี่โมงนะครับ มันจะมาก่อนเราหรือเปล่า ลมก็เริ่มแรงแล้วนะครับ แต่ว่าจะอยู่ถึงเย็นนะฮะคงอยู่ไม่ถึงเย็น ลมก็เริ่มพัดแล้ว นู่นฮะ มืดตึ๊บเลยครับ ปลาก็เริ่มเงียบ
เดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิป กุ้งหมักน้ำแดง <laughs> ยังไม่มีใครทำแล้วนะพี่
กุ้งไหน
กุ้งขาวนี่แหละ
อ๋อ
พอดีผมโยนกุ้งฝอยลงตัวหนึ่งไงมันเป็นสีแดงเลย เนี่ยลองดูแล้วนี่ ก็เลยคิดออกเลยเนี่ย กุ้งเป็นสีแดงนะพี่ เนี่ย
แล้วมันดูดเข้าไปเปล่า
เออ กุ้งขาวก็น่าจะแดงเหมือนกัน ตกยังไง โอ้กุ้งเยอะแยะเลย ไม่น่ารอดนะ เกียร์รถก่อน ก็จะมากุญแจรถก็ไม่เจออีก
ดูครับ
ปลูกไว้ก่อนเนาะ
ไม่น่ารอดครับ มืดเติบเลยครับนู่น
เอาไม่อยู่แล้ว
ฝั่งนู้นน่าจะไปแล้วฮะ ครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะพอแค่นี้ครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนฝนจะตกแล้ว ดูสภาพฝนครับ มานู่นแล้วครับมืดลมก็แรงครับ หมายคงจะไม่ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เราจะได้ ผลงานมากน้อยขนาดไหนครับ ผลงานของเราวันนี้กับ เหยื่อสูตร1 นาทีนะครับ1 นาทีนะครับ สำหรับที่เป็น รำกับขนมปังนะครับ เกี่ยว กับมันหมูรสดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับผลงาน ลมแรงมาก มาฟังก่อน ตอนนี้ต่างคนต่างเก็บของแล้วครับของละทีม ลมแรงมาก นี่นะครับผลงานวันนี้ เยอะพอสมควรครับ กล้องลง เหยื่อประหยัดนะครับสูตรประหยัดนะครับถุงละ20 บาทนะครับ2ถุงก็40 บาทนะครับ กับรำกับขนมปังนะครับใช้รำ1ถุงนะครับขนมปังก็ใช้ครึ่งถุงนะครับ ผสมกันแล้วก็ผสมน้ำในคลองเลยนะครับตอนนี้ฝนมาแล้วครับ ขอบคุณนะที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับช่องชายพีฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ นี่นะครับผลงาน ฝนก็ตก ครึ่งวันนะครับ